ฟรานซิส เอ็นกานู เชื่อว่าแอนโทนี โจชัว จะโดนเหมือนไทสัน ฟิวรี่ โดยล่าสุดนั้นฟรานซิส เอ็นกานู อดีตแชมป์โลก ยู เอฟ ซี เชื่อว่าเขามีทักษะและพลังหมัดมากพอที่จะน็อกทางแอนโทนี โจชัวได้ โดยเมื่อย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เอ็นกานูได้ขึ้นชกมวยสากลอาชีพไฟแรกกับแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเฮฟวีเวทไทสัน ฟิวรี่ และเขาก็ได้แสดงฟอร์มการชกที่ไม่มีใครคาดคิดด้วยการชกไทสัน ฟิวรี่ลงไปนับได้ในยกที่สาม แต่ท้ายที่สุดนั้นไทสัน ฟิวรี่ก็ลุกขึ้นมาชกต่อ และเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปด้วยมติไม่เป็นเอกฉันท์ในเวลานี้มีข่าวออกมาหนาหูว่าการชกมวยสากลอาชีพไฟที่สองของทางฟรานซิส เอ็นกานู จะเป็นการชกกับแอนโทนี โจชัว ในเดือนมีนาคมที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งล่าสุดนั้นฟรานซิส เอ็นกานู ได้เปิดเผยว่าได้วันชกแล้ว โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่ามีการกำหนดวันแล้ว สองเดือนต่อจากนี้ และถ้าพวกเขาคิดว่าจะมาเพื่อรับเงินง่ายๆ มันก็แย่สำหรับพวกเขา ถ้าแอนโทนี โจชัว รับหมัดที่ฟิลลี่โดน ผมไม่รับประกันว่าเขาจะลุกขึ้นมาอีก ผมได้ยินมาว่าเขาคางเปราะ และผมจะพิสูจน์ให้ดู ฟรานซิส เอ็นกานูกล่าวนั่นเอง